หงส์แดงลิเวอร์พูลตกเป็นข่าว เล็งแลกตัวโรแบร์โต เฟอร์มิโน กับหนึ่งในสตาร์ของลีกดังยุโรปในเดือนมกราคมนี้ วันที่ 26 กันยายน 65 โซมอดฟานาติกรสื่อในสเปน รายงานว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาแลกตัว โรแบร์โต เฟอร์มิโนกองหน้าทีมชาติบราซิลกับเมมฟิส เดปายกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาสโมสรแกร่งแห่งศึกลาลิกาสเปนในเดือนมกราคมปีหน้า สำหรับเฟอร์มิโนวัย 30 ปี เหลือสัญญากับลิเวอร์พูลอีกแค่ไม่ถึง 1 ปี และยังไม่มีการเจรจาเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่แต่อย่างใด ทำให้มีกระแสข่าวเรื่องอนาคตของเขาออกมาเป็นระยะ ขณะที่เมมฟิส เดปายวัย 28 ปีก็มีแนวโน้มที่จะย้ายออกจากบาร์เซโลนาในปีหน้าเช่นกัน เพราะเหลือสัญญากับทีมอีกแค่ 9 เดือน และตามรายงานล่าสุดระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาที่จะแลกตัวเฟอร์มิโนกับเดปายซึ่งทางบาร์เซโลนาก็พร้อมเจรจาเกี่ยวกับดีลนี้ สำหรับเฟอร์มิโนทำไปแล้ว 3 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์จากการลงเล่น 8 นัดรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ แต่เขาก็ไม่ใช่ตัวเลือกหลักในแนวรุกของหงส์แดง ภายใต้การคุมทีมของเยอร์เกน คล็อปที่มักจะเลือกใช้งาน ลุยส์ ดิอาซ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ดาร์วิน นูนเยส และดิโอโก โชตามากกว่า ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ตอนนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ